บริหารการเงินให้ครบทั้ง 6 ด้านเพื่อชีวิตมั่นคง การบริหารจัดการเงินเป็นเรื่องสำคัญเพื่อให้ความเป็นอยู่ดีขึ้น คุณต้องเริ่มต้นวางแผนการบริหารเงินให้มีคุณภาพ การบริหารเงินอย่างมีประสิทธิภาพจำเป็นต้องบริหารเงินให้ครบทั้ง 6 ด้าน ได้แก่ การงาน การเงิน อารมณ์ สุขภาพ ครอบครัว และจิตวิญญาณ แต่ก่อนที่เราจะพาไปบริหารเงินให้ครบทั้ง 6 ด้าน คุณจะต้องคิดก่อนว่าตอนนี้คุณมีหนี้อยู่หรือไม่ ถ้ามีให้คุณบริหารหนี้บริหารหาเงินไปชำระหนี้ให้หมดซะก่อน แล้วจึงเริ่มคิดบริหารให้ครบทั้ง 6 ด้าน โดยลำดับความสำคัญของแต่ละด้านว่าด้านใดต้องการใช้เงินมากเพียงใด จากนั้นก็บริหารเงินตามลำดับความสำคัญ เทคนิคการบริหารเงินอย่างมีประสิทธิภาพก็จะมีดังต่อไปนี้ บริหารเงินให้ครบทั้ง 6 ด้าน เริ่มจากด้านที่ 1 ด้านอาชีพการงาน เมื่อเริ่มมีเงินออม ก็จงนำเงินที่มีไปพัฒนาต่อยอดอาชีพการงาน หรือนำไปลงทุนในธุรกิจของตัวเอง อย่างเช่น เอาเงินไปเรียนต่อในสายวิชาที่สอดคล้องกับงานของตัวเอง หรือการเพิ่มประสบการณ์ และทักษะต่างๆ โดยการเข้าอบรมความรู้กับสิ่งที่มีผลต่อการทำงานของคุณ การบริหารเงินเพื่อการงานและอาชีพของตน จะช่วยให้คุณสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ส่งผลให้ได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่ามากขึ้น การทำงานไม่ว่าจะเกี่ยวกับอะไร ถ้าต้องการให้มีรายได้เพิ่ม คุณจะต้องรู้จักพัฒนาตัวเอง ให้สามารถทำงานเหล่านั้นให้ออกมามีคุณภาพสูงสุด และในอนาคตอันใกล้นี้จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานอย่างที่ต้องการแน่นอน ด้านที่2ก็คือด้านร่างกายและสุขภาพ เมื่อคนเรามีอายุ 35 ปีย่อมมีปัญหาเรื่องสุขภาพ ยิ่งถ้าบางคนไม่มีเวลาดูแลตัวเองด้วยแล้ว อาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพมากกว่าผู้ที่หมั่นดูแลตัวเองตั้งแต่อายุน้อยๆ ดังนั้นคุณลองแบ่งเงินโบนัสไปทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงขึ้น โดยการไปเข้าฟิตเนส และเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ดีต่อสุขภาพ ลดการรับประทานอาหารที่รวดเร็ว แต่ส่งผลเสียต่อสุขภาพ การเพิ่มเงินเพียงเล็กน้อยเพื่อให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่มีประโยชน์ ดีกว่าเลือกรับประทานอาหารขยะที่อาจมีราคาแพงกว่าอาหารสุขภาพก็ได้ เรื่องสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญ คุณไม่ควรมองข้ามหรือมองว่าการดูแลสุขภาพเป็นเรื่องที่รอได้ แต่ความเป็นจริงนั้นอาจจะส่งผลเสียในอนาคต คุณอาจเสียเงินให้กับสิ่งอื่นมากกว่าซื้ออาหารดีๆให้กับตัวเองก็ได้ ดังนั้นแบ่งเงินให้กับร่างกายและสุขภาพของตนเองบ้าง ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปนะครับ ด้านที่3ก็คือด้านอารมณ์ คนเรามีอารมณ์ขึ้นลงแตกต่างกันไป ถ้ายิ่งทำงานหนักไม่มีเวลาพักด้วยแล้ว อาจจะทำให้อารมณ์ของคุณแย่ลงกว่าเดิมได้ ดังนั้นเพื่อให้อารมณ์ดีขึ้น ลองแบ่งเงินไว้สำหรับเพิ่มความสุขให้กับชีวิตบ้าง เพื่อปรับอารมณ์ที่เครียดมาตลอดทั้งวันได้ผ่อนคลายและสามารถกลับมามีอารมณ์เป็นปกติได้ พร้อมรับมือกับงานวันใหม่ได้อย่างเต็มที่ การแบ่งเงินเพียงเล็กน้อยเพื่อเพิ่มความสุข สร้างความผ่อนคลายให้กับตัวเองหลังเลิกงาน รับรองว่าคุณจะมีอารมณ์ที่ดีตลอดทั้งวันอย่างแน่นอน สำหรับใครที่มองว่าการสร้างความสุขนี้จะทำให้คุณเสียเงินเสียทองมากโดยใช่เหตุหรือไม่ เราต้องบอกเลยว่าไม่อย่างแน่นอน เพราะคุณใช้เงินเพียงไม่กี่ร้อย ซื้อเพลงหรือหนังที่คุณชอบสักเรื่องมาดูหลังเลิกงานเป็นประจำ เพื่อปรับอารมณ์ความเครียดจากการทำงานทั้งวัน เท่านี้คุณก็จะมีอารมณ์ที่ดีขึ้นได้อย่างเห็นได้ชัดแล้ว ด้านที่4ก็คือด้านการเงิน เงินถือเป็นปัจจัยหนึ่งที่สำคัญมากๆในการดำเนินชีวิตของคนเราในปัจจุบัน ดังนั้นเพื่อให้การเงินมีอยู่ให้คุณได้ใช้ตลอดไป ดังนั้นคุณจะต้องแบ่งเงินไว้ส่วนหนึ่ง เพื่อเป็นเงินสำรองไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน หรือเอาไปลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆ และสร้างอิสรภาพทางการเงิน แต่แนะนำให้วางแผนกันสักนิด เพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยง ดังนั้นควรศึกษาอย่างรอบคอบ ทำความเข้าใจทุกรายละเอียดเพื่อให้เตรียมพร้อมรับมือทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะได้ผลกำไรหรือขาดทุนก็ตาม ด้านที่5ก็คือด้านครอบครัว ถึงแม้เงินเดือนจะได้มาไม่มาก แต่ก็ไม่ควรใช้จนหมดสิ้น ควรจะเหลือไว้เผื่อคนในบ้านด้วย ให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ที่เลี้ยงดูเรามา นี่แหละคือคนสำคัญที่สุด รองลงมาก็ลูกเมีย การให้ถือว่าคุณได้สร้างความสุขเล็กๆน้อยๆกับคนที่คุณรักแล้ว สำหรับใครที่มองว่าเพียงค่าใช้จ่ายต่อเดือนยังไม่เพียงพอต่อเงินที่ได้มาเลย แล้วอย่างนี้จะไปเหลือเผื่อคนในครอบครัวได้ยังไงกันล่ะ สำหรับข้ออ้างนี้เรามีทางออกนะครับ คุณก็เพียงแค่ทำประกันชีวิตคุ้มครองชีวิตของคนครอบครัว เลือกภาระค่างวดน้อย เท่านี้คุณก็สามารถให้ครอบครัวของคุณมีความสุขได้แล้ว ด้านที่6ก็คือด้านจิตวิญญาณ ด้านสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้ด้านอื่นๆเลย ก็คือด้านจิตวิญญาณ เป็นการสร้างคนให้เหนือกว่าการดำเนินชีวิตแบบเดิม เมื่อเริ่มมีก็ควรจะเผื่อแผ่ผู้อื่นที่ด้อยโอกาสบ้าง ช่วยสังคมบ้าง ถึงเงินที่คุณร่วมช่วยนั้น จะไม่ได้มากมาย แต่ก็สามารถจะส่งเสริมให้คุณสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่น และสังคมได้อย่างมีความสุขนั่นเอง สำหรับการแบ่งเงินไว้ช่วยเหลือผู้อื่นนั้น เราไม่ได้บังคับว่าจะต้องเก็บเงินไว้เท่าไหร่ ซึ่งขึ้นอยู่กับความต้องการของตัวคุณและครอบครัวของคุณเอง นอกจากนี้การรู้จักหารายได้เพิ่ม จะยิ่งช่วยให้คุณสามารถบริหารการเงินทั้ง 6 ด้านได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เพราะปัญหาหนึ่งที่ทำให้การบริหารเงินไม่ครบทั้ง 6 ด้าน ก็เพราะรายได้ที่เข้ามาในแต่ละเดือนนั้นน้อยมาก บางครั้งอาจจะน้อยจนไม่พอ แม้แต่จะใช้จ่ายในบ้านได้ ดังนั้นเพื่อให้การบริหารเงินมีประสิทธิภาพ แนะนำให้หาวิธีเพิ่มรายได้ให้มากขึ้น สำหรับครั้งหน้า เราก็จะนำเสนอวิธีเกี่ยวกับการสร้างรายได้ให้กับมนุษย์เงินเดือนแบบสบายๆ มาแนะนำกันต่อไปนะครับ ขอบคุณเครดิตข้อมูลจาก Moneyhub.in.th